ลูกรักทั้งหลายสำหรับ,บเทพน้านี้ถือว่าเป็นเทพน้าสุดท้ายย่อต้องถอยหลังลงไปที่การตายครั้งที่สองว่าถอยหลังลงไปเพื่อดูว่าเวลาที่มันจิตมันตำ่ำครั้งที่เจ็ดกำลังใจมันสูงมากแล้วถอยหลังมาหาจิตต่ำ การตายครั้งนี้สองนี่เป็นบศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดเอเมอกีนี้บอกว่าเทปน,น,นั่นนวาสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าสี่สิบเก้าไม่ใช่นะสองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้านะมาเทปนั้นนี้เป็นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดปีนี้เป็นปีที่อยู่ในตอนปลายสงครามหร็วสงครามกำลังหนัก สงครามโลกครั้งที่สองตอนนี้พ่อมาเรียนบาลีและกำลังเป็นนักเทศอยู่ที่วัดปยุรวงสาวาสเดิมมาเรียนอยู่ที่วัดอนองคารามและก็ย้ายมาอยู่ที่วัด,วดปยุรวงสาวาสการตายคราวนี้เป็นการตายที่ไม่มีเหตุมีผลเพราะว่าชีวิต เวลานั้นร่างกายก็แข็งแรงดีไม่มีความหมายว่าจะต้องตายหรือว่าจะต้องป่วยอยู่ดีๆยาที่เคยฉันเป็นปกติเพื่อระบายท้องให้เรียกว่าเป็นการระบายท้องกันท้องผูกก็ฉันเป็นปกติไม่ได้ฉันมากแต่ก็ฉันมาเป็นปีๆเพราะว่าการเป็นนักเทศ สมัยนั้นเป็นนักเทศด้วยเป็นนักเรียนด้วยแล้วก็เป็นครูสอนบาลีด้วยแล้วก็ครูสอนนักธรรมด้วยและควบคุมพระที่อยู่ใต้บังคับบัญชาในคณะด้วย <c oughs> เป็นนั้นว่าท่านพระครูประหลัดผลเวลานั้นท่านเป็นเจานะ้าคณะพอมาอยู่พอเข้ามาอยู่ท่านก็แต่งตั้งให้เป็นรองเจานะ้าคณะ ก็เลยต้องว่าหน้าที่แทงของท่านทั้งหมดเจ้าคณะก็มีพระบัญชาบอกว่าควรจะทำอะไรในการตักเตือนพระก็เป็นเรื่องของพ่อพ่อจึงได้วางระเบียบวินัยไว้เพื่อปฏิบัติสิข้อเสร็จแล้วก็วินัยระเบียบที่จะต้องปฏิบัติพ่อก็ต้องปฏิบัติด,ด้วยการที่พ่อออกกฎ แล้วก็ปฏิบัติด้วยมันก็เป็นการป้องกันไม่คนละเมิดกฎแล้วกฎอันนั้นก็เป็นการเรียบร้อยคือทุกคนก็ปฏิบัติด,ดีมาถึงตอนนี้เจวนาการเจริญพระกรรมฐานที่ได้มาจากที่วัดบานองโคก็รู้สึกว่ามันจะเบาตัวลงและว,ว่าภารก,กิจมากหนึ่งปกครองพระในคณะ สงเป็นนักเรียนบาลี 3. ส,สอนบาลีเบื้องต้น 4. แล้วก็อสอนสอนนักสอนนักธรรมแล้วก็หเป็นนักเทศรู้สึกว่างานฝ่ายคันธธุระรู้สึกว่าจะมากสักหน่อยวิปสัสน,นาธุระจะเบาไปนิดหนึ่งแต่พ่อก็มาด้ปล่อยกิจ เวลาที่ดูหนังสือสอนหนังสือพ่อใช้จิตไปสมาธิเพราะการดูหนังสือเพื่อตั้งใจดูจริงหนังสือทุกตัวสอนไม่ยอมให้คลาดจากตาและก็ไม่ยอมให้คลาดจากใจเป็นการรักษากำลังใจไปสมาธิไปในตัวเมื่อยามว่างคือหลังจากเวลา24นาฬิกามาแล้วก็ทำกิจตามปกติถึงเวลาตีสองก็นอน ตีสี่ตื่นขึ้นจเจริญพระกรรมฐานตามสมควรเวลาตีห้าทบทวนความรู้ที่จะไปศึกษาในวันรุ่งขึ้นแลตอนเช้าไปบินาบาบต้อนสายธรรมวัดหลังจากนั้นก็เข้าเรียนหนังสือพอตอนบ่ายโมงก็เข้าสอนสอนบาลีบ่ายสามโมงก็สอนนักธรรม มาเลิกมาแล้วก็มาค้นคว้าตำราเพื่อเป็นนักเทศเป็นว่ากิจที่จะต้องพึงทำเกือบจะไม่มีเวลาว่างแต่ก็ทรงชีวิตอยู่ได้ <c oughs> สำหรับพระที่อยู่ด้วยก็ต้องเลี้ยงเพราะเธอบินาบาตมาไม่พอฉันการเป็นนักเทศคราวนั้นก็ต้องเทศมาเลี้ยงพระ ออกรรษารู้สึกว่าเทศมากก็พอใช้พอใจเวลาข้ารรษาเทศน้อยก็ต้องเป็นหนี้ค่าอาหารเขามาโรบร้าก,กันตอนนี้ว่าไราฟังบอกทีง่งานกันสัก่อนว่างานมันยุ่งขนาดนี้รักษากำลังใจยังไงแล้เวเรื่องกำลังใจที่เป็นสมาธิแล้วก็ต้องที่เป็นวิปัสสนาญาณ เปน็นอนุ่าพ่อก็ทําคาไม่มีปัสนาเกือบจะไม่รู้สึกว่าเป็นมิปัาสนาแต่ที่หลวงพ่อปานสอนให้ตัดขันห้าก่อนแล้วภาวนาพ่อก็ทําเป็นปกติคือโดยไม่รู้ว่านั่นเป็นมิปัาสนาเวลานั่นเป็นคนพูดน้อยไม่ค่อยจะพูดเพราะต้องระมัดระวังใจพ่อมาเจอท่านช่างเขียนท่านหนึ่ง ท่านบอกมา,มาตอนนี้นะที่อยู่ท่าส่งแล้วทาไมเขียนภาพให้ราคาเขียนของท่านราคาตั้งแสนแต่ว่าท่านไม่อัฟตังเลยท่านเขียนภาพหลวงพ่อปานแล้วก็ภาพหลวงพอ่อท่านบอกว่ามารดาของท่านอยู่ที่วงเวียนเล็กทุกคนที่บ้านแปลกใจที่เขารูปของหลวงพ่อไปเขียนว่าทุกคนในบ้านนั้นมีความรู้สึกว่าพระองค์นี้ ทำเหมือนขนมรูปหลอ่อท้ไว่าอย่างนั้นเดินบินาบาตก็ได้ความสงบให้อยู่ปกติก็เรียบเรียบไม่ก็อย่าพูดกับใครเป็นนาัตชาวบ้านในเวลานั้นที่รู้จักคิดว่าพระองค์นี้อยู่ไม่นานไม่ช้า,าก็ต้องสึกเพราะจริยาแบบนั้นเขาถือว่าเป็นจริยาของคนเจ้าชู้นี่พ่อก็ไม่รู้เหมือนกัน พอทำตามหน้าที่เกรงว่าสมาธิมันจะพังตอนนี้ตายไม่จริงนะครั้งที่สองนี่ตายไม่จริงเพราะฉันยาเข้าไปตอนเช้ามันก็เดินอย่างท้องเดินอย่างหนักเป็นว่าพ่อนี่ก็ต้องตายเพราะโรคท้องท้องเดินอย่างหนักสามครั้งก็หมดอารมณ์แรงก็หมดไปสายตาสั้นกระมาทีละน้อยละน้อย แต่กำลังใจนี่มันสบายที่สุดเพราะว่าจิตทรงสมาธิอยู่เรื่อยพราเริ่มไมันสบายปัจจจิตก็จับประลมสมาธิอนนาปานุสติกับพุทธานุสติเพราะจับพุทธานุสติก็ทรงเห็นพระรูปรโฉมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใจก็สบายสายตามันสั่นเข้ามาสั่นเข้ามาจนทั่งเนนนั่งอยู่สองข้างมองไม่เห็น ตอนนี้ก็มีความรู้สึกว่าตัวเองนั่งอยู่ในถ้ำก็รู้ว่าถ้ำตัวนี้ก็คือร่างกายของเราเองแต่ตัวที่อยู่ในเห็นร่างกายมันใหญ่เป็นถ้ำแต่งตัวเหมือนกับพรหมมีตัวเป็นแก้วเครื่องประดับเป็นทองรัศมีแสงของแสงของทองสาดเข้าไปทับผิวของตัว เห็นเป็นทองทงตัวก็นั่งอยู่เฉยๆก็คิดในใจว่านี่เราควรจะไปแล้ว่าควรจะอยู่นี่ความรู้สึกมันปกติก็คิดว่าถ้าควรจะอยู่ก็ขอยหับพันรังสีรัศมีอุปาการเขาองค์สมเด็จพาะวทิตตมารพวยพุ่งมาเป็นพิดานพอดีฐานเสร็จ มันก็พวยพุ่งกันมารัศมีพระศมีอรุปการก็พุ่งมาเป็นเพดานยืนอยู่สักห้านาทีแล้วก็หายไปแล้วก็คิดในใจว่าถ้าอยู่ต่อไปถ้าต้านสมณธรรมจะดีกว่าน,นี้น,น,านายศถาบรรดาศักดิ์ไม่ต้องการฐานะไม่ต้องการแต่แล้วถ้าว่าสมณธรรมจะดีกว่าน,นี้ก็ค่อยฉับพลันลสีพุ่งมาใหม่แล้วก็วนเป็นทักษิณาวัตร อาลัศมีถ้ากับสมณธรรมไม่ดีกว่านี้เราก็ไม่อยู่อยู่ไปก็ไรประโยชน์เป็นอาวับพันญารังสีก็พุ่งมาใหม่วนเป็นทักษิณาวัตยืนอยู่สักห้านาทีแล้วก็หายไปหลังจากนั้นก็เห็นคนนุ่งขาวห่มขาวแต่ความจริงท่านบอกห่มสีทองนุ่งสีทองท่านพูดนั้นก็คือปู่ของโลก ท่านเดินมาท่านก็บอกว่าเอายามาก้อนหนึ่งเหมือนกับดินแต่บอกว่าฉันยาก้อนนี้เสียโลกวันมะรืนนี้ที่จะไปเทศที่จังหวัดสมุทรสงครามไม่ต้องให้ใครไปแทนนะเอารูปจะมีแรงไปได้ฉันก็ไปแลวก็รู้สึกร่างกายสบายท่านก็บอกว่าหายแล้วลูกไม่เป็นไรเป็นนั้นว่าตอนนี้ กว่าจะรู้สึกตัวขึ้นมาเขาบอกว่าเวลาผ่านไปแปดชั่วโมงความจริงมีความรู้สึกในขณะนั้นว่ามันประเดียวเดียวรู้สึกขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่าร่างกายนี้มันดีเป็นปกติในการถ่ายท้องเขานั้นเหมือนกับถ่ายท้องล้างท้องนั่นเอง เรียกแรงดีจะเดินไปท่านไหนพระเองท่านก็เข้าประคับประคองเขาบอกว่าไม่ต้องประคองร่างกายฉันดีเป็นปกติตอนนี้ก็ต้องขอเล่าย่ยอกว่าการรักษากำลังใจขั้นต่ำอันนี้ต้องถือว่าเป็นการรักษากำลังใจที่ขั้นต่ำที่สุดมันก็มมรมแบบนี้ตอนนี้ไปก็ขอเล่าทุกความตายครั้งที่หนึ่ง โดยความจริงมันจะตายอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ตายจริงๆครั้งหนึ่งมาเป็นเด็กอายุสามปีอันนี้จำไม่ได้ก็เลยไม่นับในการป่วยอีกครั้งหนึ่งมันมีลักษณะถึงเป็นป่วงก็ไม่ควรจะเล่ฟังมันเยื่นเยอะเกินไปมันไม่ถึงกับตายเป็นแต่เพียงว่าขณะที่ป่วยก็เห็นเรือมาจอดแล้วคนขึ้นมาสี่คนน้องแดงใส่แดง เขามองดูเขาบอกเอ๊ะคนนี้ไม่ใช่นี่ใครวางยาผิดนะเราไปกันเถอะพอเขาไปแล้วการก็หายนี่เรา่ะย่อนะนี่ไปถึงตอนตายเมื่ออายุ12ปีตอนตายเมื่ออายุ12ปีที่เล่าไว้ในเรื่องของหลวงพ่อปานก็มาประมวลไว้ในทีน่นี้มันเป็นโรคอไอวาแต่แค่โรค ที่จะบ้านเขาวันวาดขึ้นหนึ่งสัตว์เล็กตายก่อนคือเป็ดไก่มาดับที่สองควายตายมาดับที่สามคนตายสุนัขเห่าหอนเป็นที่น่ากลัวคนเที่ยวในเวลากลางคืนเวลานั้นเลิกเที่ยวกันหมดทั้งนี้เพราะรอะไรเพราะว่าทุกคนต่างคนต่างก็กลัวความตาย เมื่อถึงวาระที่โลกมันเข้ามาพ่อก็ท้องเดินอย่างหนักตอนนี้เป็นเด็กรู้สึกว่ากำลังใจยังน้อยอยู่การรักษารมไปสมาธิยังน้อยมากเรืะอว,ว่าท่านแม่ท่านสอนก่อนจะหลับให้ผู้ชาพระแล้วก็ภาวนาว่าพุทโธสามคำให้ท่านเห็นให้ท่านได้ยินเวลาจะไปโรงเรียน ท่านก็ให้ไหว้พระสิกอนแล้วก็ให้ภาวนาว่าพุทโธให้บรการหนึ่งที่ท่านบอกไว้ที่ต้องภาวนาว่าพุทโธมากต้องใช้เป็นปกติก็คือว่าท่านบอกว่าคําว่าพุทโธนี่ผีกลัวถ้าเราภาวนาว่าพุทโธแล้วผีไม่สามารถจะทําอันตรายได้ ไปอยู่ที่ไหนถ้าภาวนาว่าพุทโธผีกลัวพระพุทธเจ้าเมื่อผีกลัวพระพุทธเจ้าผีก็ไม่สามารถจะเข้ามาใกล้เมื่อผีทำอันตรายไม่ได้เราก็มีความสุขเจนนั้นยังภาวนาว่าพุทโธเมื่อเวลากลัวผีเป็นอน,นาเวลานั้นเป็นการภาวนาพิเศษไม่ได้มุ่งสวรรค์ไม่ได้มง่งพรหมไม่ได้ม,ม,ม,ดมุ่งนิพาน พอป่วยเข้าท่านแม่ก็พระพุทธรูปมาตังให้ให้ดูเห็นให้ภาวนาว่าพุทโธท,ท่านบอกว่าภาวนาว่าพุทโธพระพุทโธนี้จะรักษาให้ลูกหายเจ็บพระทองมันปวดหนักข้างในมีความร้อนมากผ้าที่นุ่งขหม,มดก็ไม่ได้เอาเข็มขัดรัดก,ก็ไม่ได้มันเจ็บมาถึงบรนหนังทองในที่สุดก็ต้อง เอาผ้าวางไว้เฉยๆพราว่าภาวนาว่าพุทโธพุทโธก็ใจจับจืดที่พระพุทธรูปเด่นแรกก็เห็นพระพุทธรูปเป็นเป็นสีทองคือเป็นพระทองคำนางข้าวนางข้าวพระพุทธรูปก็กลายเป็นพระสงฆ์ที่แรกเป็นพระสงฆ์ธรรมดาได้ผิวสวยเนื้อเหลืองคล้ายกับผ้าหม่มแล้วต่อมา สีสีเป็นเนื้อเหลืองที่เป็นผ้าห่มก็ <c oughs> ค่อยกลายไปทีละน้อยยกลายเป็นผ้าเคลมเทวันดาคือสวยสุดงามอารามไปทั้งหมดปรากฏว่าสวยที่สุดแล้วก็ส่งแย้มพระโอษฐ์ในตอนนั้นเองก็ปรากฏว่าตัวนี้มันออกไปจากร่างตัวนมันออกไปจากร่างเป็นพรหม สวยสดงดงามมีความอารามมากจะเลียวซ้ายแลขวาหันหน้าหันหลังมันเบาไปหมดมองตัวที่นอนรู้สึกว่ามีความรังเกียจมันไม่สวยสักนิดไม่มีอะไรน่าดูใดผบนิสุดท่านยังไงก็เวลาท่านพ่อท่านแม่เวลาท่านแม่ท่านลงุง ว่าจะขออนุญาตไปข้างล่างท่านก็ไม่มีใครสนใจนี่ขอเล่าล,ะละันลัดเพราะว่าในเรื่องพระปานดีแล้วในมีแล้วในเมื่อท่านไม่สนใจแล้วก็เดินไปลงก็งล่างไปยืนอยู่หลังบ้านเห็นคนหลายคนเป็นนับประมาณสองร้อยคนเศษก็เดินมาแต่ไกลเมื่อก็เดินมาแลาก็มาใกล้ก็สงสัยว่าเอ๊ะพวน,นี้เขาไปไหนกันนะ เมื่อเเดินเข้ามาใกล้ก็เห็นคนที่เดินติดตามมานะเป็นคนที่รู้จักกันตั้งหลายคนแต่ก็ทราบว่าคนที่รู้จักกันนี่เขาตายไปหลายวันแล้วนี่เนเมื่อเขาตายไปหลายวันแล้วเขาเดินมาได้ยังไงแต่ความจริงตัวเองไม่รู้ตัวาตายเวลาที่มันจะออกจร่างกายก็ไม่รู้ว่าออกเป็นอะไรไม่กัน พอคนเขาหน้าเดินมาก็เข้าไปถามท่านว่าลงครับคุณลงจะไปไหนกันจะไปงานวัดไหนสมัยนั้นไองานหนังกลางแปลงก็ไม่เคยมีต้องอาศัยงานวัดขามีมรสพท่านลงที่อยู่หน้าเปิดบัญชีตัวสูงมากคนที่เดินตามรู้สึกว่าหัวแค่เอวและแค่เขาของท่านเท่าน,นั้นท่านสูงท่านใหญ่มากท่านก็เปิดบัญชี ท่านก็บอกว่าบัญชีไม่มีหลานหลานไม่มีชื่อในะบัญชีกลับบ้านเสียเถอะเดี๋ยวคนเดียวก็เดี๋ยวคุณแม่จะคอยท่านก็จุงมือมาที่บันไดพอถึงบันไดท่านก็เดินไปแล้วก็นึกในใจเอออาศัยนิสัยของตัวเองมันมีว่าถ้าอะไรไม่รู้ต้องรู้ให้ได้แล้วมีกติอันหนึ่งว่า คำวา่าไม่สามารถจะไม่มีในชีวิตนี่ความรู้สึกนี้มันมีมาตั้งแต่เด็กว่าทุกอย่างต้องสามารถหมดถ้าเราทำดีไม่เท่าเขาเราก็ต้องทำแค่ใช้ได้ก็อย่างดีฉะนั้นภารกิจงานต่างๆนี่ทำขึ้นมานี้ไอ้สิ่งที่มันไม่น่าจะทำได้ก็ทำได้มาตั้งเยอะแยะ เป็นงานด้านัประตูเรื่องวิทยาศาสตร์กับจุงก็จริงและจุงก็จริงไม่ได้เรียนกับเขาชอบอาตำราเกตมาอ่านแล้วก็ทําตามนั้นและผลที่สุดมันก็ทําได้ถึงแม้ว่าจะเป็นของเบาๆที่มันไม่มีประโยชน์มากแต่ก็มันก็มีประโยชน์สำหรับเด็กคือว่าทำได้ก็เกิดความชื่นใจ ในเมื่อนิสัยมันเป็นอย่างนี้ท่านลุงข้างหน้าท่านไม่บอกก็ไปถามลุงออกไปอีกคนนี้ขนาบกลางมาสองข้างท่านก็ทําทแบบนั้นถามคนสุดท้ายที่กลุ่มมาท่านก็ทําท,ท่าแบบนั้นก็นึกในใจว่าตาสีลุงนี่ก็จะไปไหนกันทำไมยังต้องปกปิดเป็นความลับ ในเมื่อแกอปกปิดเราเราก็มีแรงเดินไปดูันได้จึงเดินไปห่างๆทีแรกรู้สึกว่าจะเดินไปทางด้านทิศเหนือ <c oughs> เป็นทางโล่งต่อไปเราเข้าเข้าป่าไผ่ล้วขึ้นเขาเล็กๆขึ้นเขาลงเขาขึ้นเขาลงเขาจนกระทั่งถึงที่สุดเป็นเขาใหญ่ยาวเหยียดสูงมาก คนวนหน้าขึ้นไปก่อนก็กลางบัญชีตรวจคนที่ผ่านไปพูดที่ขึ้นไปแล้วก็ลงทางด้านโน้นเป็นอันว่าเขาบอกว่าครบพอครบเราก็โผล่พอร,รู้สึกว่าทั้งสี่ท่านตกใจแต่ว่าหนูมายังไงก็เลยบอกว่าคุณลงไม่บอกผมนี่ ผมถามว่าคุณลุงไปไหนคุณลุงไม่บอกผมผมก็ต้องตามมาดูแในตั้งไอ้ชี้ดูว่าโพนั่นเข้าไปที่โนนไปดูแล้วก็มีอาคารสามหลังใหญ่ๆมีคนนับหมืน่นยืนอยู่สะพัง่งมีคนตัวโตโๆถืออาวุธควบคุมอยู่ถ้าถามนั้นว่านันดานอะไรท่านบอกว่านั่นเป็นถิ่งของพรยายม ท่านกาชี้ดูไปไกลามากด้านทิศตะวันออกเป็นทะเล ف, เพลิงจับท้องฟ้าท่านบอกว่านั่นเป็นนรกคนพวกนี้เคยทำความชั่วมาก่อนเคยตกนรกมาก่อนแล้วก็ไปเกิดเป็นคนกว่าจะเกิดเป็นคนก็ต้องผ่านนรกหลายขมุมเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสัตว์ดระชาญ แต่แต่ว่าไปเป็นคนแล้วไม่สร้างความดีเขานำมาลงโทษใหม่ยันได้ขออนุญาตท่านว่าจะขอลงไปท่านบอกลงไม่ได้คนที่ภาวนาว่าอรหังก็ดีพุโทโธก็ดีสมัยนั้นเขานิยมกันสองอย่างอารหังบ้างพุโทโธบ้างท่านบอกคนที่ภาวนาอย่างนี้ตายแล้วก็ออกมาแล้วลงไปในแดนนั้นไม่ได้ลงมีโทษ ก็เลยถามนีนว่าผมตั้งใจลงไปเองลงจะมีโทษยังไงท่านบอกไม่ได้ผิดระเบียบท่านก็จึงเนรสั่งว่าที่หลังท่านลูกหลานต้องการจะรู้มาตรงนี้นะแล้วก็นึกถึงลงลงจะมาหาต้องการดูนรกขุมไหนลงจะเอามาให้ชี้ให้ดูแค่เห็ในใกล้ๆ <c oughs> หลานจะรู้ได้ทั้งหมดแต่วันนี้ขอให้กลับบ้าน <c oughs> เป็นนั้นว่าวันนั้นก็ต้องกลับท่านก็นสั่งคนที่เดินหลังแบอบกว่าไอ้เจ้านี่ไม่ดูเด็กปล่อยเด็กตามมาเราจะมีโทษกันเป็นโทษเองต้องนําไปส่งแต่คนเดินเดินหลังแกต้องย้อนมาส่งแกก็โกรธแกทําท่าโกรธควา้าสองขาเวียงขึ้นบ่าแกก็วิ่งขึ้นเขาลงเขาขึ้นเขาลงเขารู้สึกวิ่งเร็วมาก พอถึงหน้าประตูแต่ก็เ,เสือกโูดเข้าไปแล้วแกก็บอกว่าไอ้หาเจ้าถ้าไม่กูลําบากด,ด้วยมึงไม่น่าจะตามไปเลยแล้วแกก็ไปพอไปก็กลับฟื้นคืนชีพทราบว่าตอนตายเวลานั้นประมาณสามโมงเช้าเห็นจะได้โดยประมาณแล้วรู้สึกขึ้นตัวมาก็ประมาณตีสอง เวลานั้นคนเต็มบ้านแล้ว,ว่ามีลงที่เป็นพระท่านบอกว่าห้ามโผกสายกระสังห้ามใจกายกระสบทุกอย่างเพราะศกจะกลับทั้งนี้พ่อ,อไรทราบไหมว่าท่านปฏิบัติตามพระุธเจ้าสอนทั้งประยัิและปฏิบัตินี่คนนี้ก็ปฏิบัติตามพระเจ้าทั้งสองอย่างคือทั้งปริยัดก็ลัปฏิบัติเขารู้อย่างนี้ เขาไม่หลับหูหลับตาอ่านในหนังสืออย่างเดียวอ่านในหนังสืออย่างเดียวนะมันมีการตัดสินใจผิดไม่น้อยกว่าเก้าสิบเปอร์เซนเพราะว่าผลการปฏิบัติเดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่แต่ว่าท่านผู้รู้ที่บอกเป็นนักปราชญ์ท่านไม่มีความหมายอ่านแต่แกะหนังสือเอากำลังใจที่สำสามที่ประกอบไปกินเลลตันหาฝ่าทานอ,อ,อักุศนกรรม ที่มีในใจของท่านเป็นประจําเข้าไปตีความหมายคําสอนพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นผู้มีจิตบริสุทธิ์นี่ก็มนุษย์พวกนี้นี่แหละที่ทําลายพระพุทธศาสนาคัดค้านคําสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เราเรียกัว่าเดรัจฉีถ้าเป็นพระก็เรียกว่าอารัชชีหาความอายมีได้หน้าด้านทําลายพระพุทธศาสนา เป็นนั้นว่าเป็นการกลับมาและต่อมาก็ไปติดต่อกับคนลงสามารถรู้เรื่องราวของนรกเป็นได้เป็นอย่างดีและก็รู้ว่าคุ้มไหนบ้างที่ตัวเคยมาทำกฎของกรรมอะไรภาพมันก็ปรากฏเต <c oughs> ี่ยความตายย้อนหลังเข้ามากล่าวอย่างนี้ก็เพื่อจะเป็นการเตือนใจบรรบรรดาลูกรักทุกคน ทั้งที่เป็นบิสุใชมันเนอุมบาสุอมบาสิกาว่าชีวิตจริงๆของเราคือมันไม่ใช่ร่างกายนี้มันเป็นอาทิตย์สมานกาย <c oughs> ที่บรรดาลูกรักทุกคนได้มโนมยิทธิออกไปจากร่างกายแล้วเราเอาร่างกายนี้ไปหรือเปล่าเราไปนรกไปเปรตอสุรกาย ไปเทวดาไปพรมปณิพันธ์เอาเราร่างกายที่ไหนไปร่างกายนี้เราทิ้งไว้ส่วนที่จะไปที่เขรียกวมาจิตแต่พ่อขอเรียกว่าทิศสมานกายคือเป็นร่างกายที่ไม่สามารถยินได้ในตาเปล่าตอนนี้ลูกเห็นว่าถ้าสมาธิของเราอ่อน กำลังใจของเราอ่อนทุกขเวทนามันก็มีมากแต่้ว่าจะไปนสนใจกับทุกขเวทนาเวลานี้เรามีอาวุธสําคัญที่สามารถจะระงับทัทุกขเวทนาได้นั่นก็คือคาถาของท่านพญยายมตีให้ไว้ว่านโมพุทธายะ แต่ก่อนจะภาวนาทึกนึกถึงบารมีกระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสี่พระองค์คือพระกุบุสันโทพระโคนาคมพระพุทธคสสพระสมณะโคดมและก็พระโพธิสัตว์คือพระสีอาริยะเมตไตรตั้งใจนึกถึงท่านให้มาช่วยระงับทุกขเวทนาแล้วก็ภาวนาจับอนาพานุสติกรรมฐาน ได้เกรงว่าจิตจะพลาดะณิพาพน์ก็คิดว่าองค์สมเด็จพระิชิตามารอยู่นิพานชั้นใดถ้ขาข้าพเจ้าจะต้องสิ้นชีวิตตักใสพ้นจากกายอันนี้ก็ขอไปสู่นิพานตั้งใจอย่างนี้ก็นึกถึงองค์สมเด็จพระิชิตามารทั้งห้าพระองค์แล้วก็จับอนาปานสติกรรมฐานภาวนาวานะโมพุทธายะ ร่างกายก็จะมันเทาหรือหายจากทุกขเวทนาหลังจากนั้นก็พุ่งจิตขังตนออกจากกายจุดหมายปลายทางก็คือนิพพานถ้าไปกราบกานท่านผู้มีคุณที่ลานบรรดุคบศิลาอาจก่อนแล้วเข้าไปไหว,ว้องค์สมเด็จพระจิตวรพระจินนวรนในพระจุลามุนีเจดีสถานอ่อนจากนั้นก็ไปนิพพิมานของพระพุทธเจ้า จะไปที่ของเราหรือไม่ไปไม่สําคัญชอบตรงนั้นนั่งอยู่ตรงนั้นร่างกายมันพังมาไหยสิ่นมปานมาไแลเราก็อยู่ที่นีพผ่านเหมือนนั้นอรบมรรดาลูกรักสำหรับมรณะสัญญาที่พ่อแนะนำมาเล่าสู่กันฟังอย่างยอ่อเพื่อเพื่อจะมรรดาลูกรรักทั้งหลายจะได้รู้จักการรักษากำลังใจ ว่ากำลังใจยามปกติเราควรทำยังไงกําลังใจเมื่อเวลาที่ป่วยไข้ไม่สมบายควรทำยังไงสําหรับเทพหน้านี้ลูกรักก็หมดแล้วพ่อหวังว่าลูกทุกคนของพ่อซึ่งเป็นคนดีคงจะไม่ทิ้งธรรมะคือคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจินาสีและทุกคนจงจับพระนิพพานเป็นอารมณ์ ถ้าจงอย่าคิดว่าเราเป็นผู้ทรงฌานเป็นพระอริยเจา้าอย่าคิดคิดอย่างเดียวว่าจะเป็นอะไรก็ช่างถ้าตายคราวนี้หมดทุกข์ใช้ได้อาจมันเลยเวลามาแล้วนี่หรรักขอลาก่อนขอความสุกสวัสดิ<ม>์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลทำใดที่องค์สมเด็จประทศพลบรมศาสนดาสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงบรรุแล้ว เขาบดูบรรดาลโลกแก้วทั้งหมดจุมลุทำนั้นในชาติปัจจุบันนีเ้เถิดสวัสดี